Is Thang Mong He and คุณโอบหอ from Buddhist Administration Organization the supporter แม่แม่ เอฟ ซี น้องนโม
และที่กำลังอยู่เบื้องหน้าท่านณขณะนี้คือพลายโอเล่และน้องงามโชคฉายาพ่อขุนแผนเมืองบุรีรัมย์คุณพ่ออายุ ยี่สิบห้า ปี คุณลูกอายุ สี่ ขวบ ชื่อควานควานจิ๋วน้องปูเป้อายุ สิบเอ็ด ปี นะครับผู้สนับสนุนชุด เอฟ ซี พลายโอเล่วันนี้มาในชุดช้างเผือกส่งน้องไปโรงเรียนนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับวันสุดท้ายนี่สีเนี่ยครับเราเราทำสีเผือกเองครับผมสีสวยมากเลยเป็นช้างเผือกสีชมพูนะครับ วันนี้ก็จะให้น้องปูเป้นะครับ ฉากที่ เป็นฉากช้าง เอฟ ซี นะครับ ของเราจะไม่ไม่ได้ใส่ชุดนะฮะไม่ได้ใส่ชุดซึ่งพ่อจะเป็นช้างเผือกลูกจะเป็นช้างเบือกเอ้าช้างอะไรครับสีดำนะฮะงามโชคไปด้วยกันแล้วเมื่อวานเราให้น้องใส่ชุดไทยเนาะวันนี้ก็ตามสเต็ปของเราครับตามสเต็ปตามสโลแกนตาม เอกลักษณ์ของเรานะครับผมน้องปูเป้จะขึ้นช้างเผือกไปโรงเรียนนะครับผมซึ่งปกติแล้วโอเล่ก็จะเป็นช้างสีดำธรรมดาครับวันนี้ได้รับเกียรติครับ ได้รับเกียรติเป็นช้างเผือก ก็น้องปูเป้ก็จะได้ ขี่ช้างไปโรงเรียนเป็นช้างเผือกให้คนในจังหวัดสุรินทร์ได้เห็นครับเพราะว่า เขาจะเห็นเราแค่ใน โทรศัพท์แล้วก็ทีวีนะครับผมตอนนี้ เราจะให้น้องปูเป้ขี่ช้าง ไปถึงจุด จุดที่เขาเขารอเขา standby ตามตามเป็นช่วงๆนะครับเป็นช่วงๆเป็น ตามตามคิวนะฮะตามคิวทีนี้ หลังจากนั้นเราจะให้น้องปูเป้นั่งงานะครับนั่งงาเดินไป นั่งงาเดินไป เสร็จน้องปูเป้ลงนะฮะน้องปูเป้ลงปั๊บน้องปูเป้ก็ต้องไหว้ไหว้เสร็จ เราก็จะให้น้องปูเป้ไหว้ คณะกรรมการนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะให้น้องปูเป้ ไหว้ แล้วก็ขึ้นฮะขึ้นทางงา โชว์แฟนคลับนะครับผม เดี๋ยวเราติดตาม กันได้เลยนะครับผมไป
We are
ค่ะสวัสดีนะคะ ตอนนี้ก็ ถึงฉากของ ถึงฉากไอ เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้ปูเป้ก็จะทำการขึ้นนะคะ ชื่อชุดการเพลงชื่อ ส่งน้องไปโรงเรียนนะคะ
และในวันนี้นะคะขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะได้ ร่วมให้กำลังช้างที่เข้าประกวดค่ะแต่ระหว่างนี้ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้า น้องของเราด้วยนะคะ
Okay, I would like to tell you that for one more the award support from Matt and Me, United States of America, this award five thousand baht for the award.
เอาละค่ะ ในช่วงเวลานี้ได้ยินเสียงแล้วแสดงว่าพร้อมแล้วค่ะน้องช้างของเราพร้อมแล้วค่ะ ขอเชิญพบกับ ลำดับที่หนึ่ง พลายบัวบาน เดินคู่ออกมากับพลายสุพจน์ค่ะ สนับสนุนชุดโดย เอฟ ซี แม่น้อยและแม่แม่ เอฟ ซี น้องบ่อพลอยมาในชุดนางอัปสรา มีความสามารถพิเศษเต้นเก่งเป็นดรัมเมเยอร์มือหนึ่งของงานช้างปีนี้ด้วย
มา แสนคูณอยู่อบจสุรินทร์คำคูณอยู่พชอาณาจักรนะครับผู้สนับสนุนชุดพี่ข้าวพี่หมีน้อยแม่นภสรความสามารถพิเศษยกขาหน้าก็ได้ยกขาหลังก็ได้เต้นก็ได้ติดตามทางแสนคูณคำคูณแฟมิลี่
The next is uh, พลายแสนคู and พลายคำคูณ nickname บักสัว and ตาพยงน้อย seven years old and four years old. The owner is Mister Surya Marina and Mister Sakda Sapma. The supporters พี่ข้าวพี่หมีน้อยแม่นภัสสร You can follow at แสนคูณคำคูณ Family and YouTube Family แสนคูณ
ลำดับที่เก้า พลายรัชตะ ฉายารัชตะคุโรบุตะหกปีนะครับเชือกนี้นายโยธินนดาสารเป็นควานช้างสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์สนับสนุนชุดโดยอินทิวราฟาร์มชื่อชุด Bring in the in the อะไรครับอาจารย์
In the past.
นะครับมาจากม้าศึกนะครับช่องติดตามทางรัชตะแฟมิลี่
The owner, Mister Pinit in Samran from Surin Provincial Administration Organization, is supporters แม่สาว from Sweden, พี่แมว from Bangkok, พี่ยุ้ย from Sukhothai, and พี่ปีใหม่ from Chonburi. He can dance very beautiful.
ตามมาด้วย พังโมงีกับน้องนะโม ฉายาหล่อคนละครึ่งคุณแม่สิบหกปีน้องนะโมหนึ่งปีสามเดือนชื่อควานนายคูณโม่หอมคุณแม่สังกัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ส่วนคุณลูกยังสังกัดคุณแม่อยู่นะครับสนับสนุนชุดโดยแม่แม่ เอฟ ซี น้องนะโม มาในชื่อชุดหล่อคนละครึ่งนะครับ ติดตามได้ทางช่องวังโมเมและพลายนโม
This is Pang Mong He and Prai Namo. They are mother and children, and also mother sixteen years old and one year three months. Daughter, Mister Kun Hop Hom from Green Administration Organization. The supporter, Mama F C Nong Namo, and also YouTube you can follow Pang Mong Me Prai Namo. Mang So, the owner, Mister Thirachet Priam Som. The supporter, Mama F C Nong Lisa. You can follow from YouTube Lisa เหรียญทอง Family.
และที่กำลังอยู่เบื้องหน้าท่านณขณะนี้คือพลายโอเล่และน้องงามโชคฉายาพ่อขุนแผนเมืองบุรีรัมย์คุณพ่ออายุ ยี่สิบห้า ปี คุณลูกอายุ สี่ ขวบ ชื่อควานควานจิ๋วน้องปูเป้อายุ สิบเอ็ด ปีนะครับผู้สนับสนุนชุด เอฟ ซี พลายโอเล่วันนี้มาในชุดช้างเผือกส่งน้องไปโรงเรียนนะครับ
พลายโอเร่ and น้องงามโชค or the nickname พ่อขุนแผน from Buriram Province. Father seventy-five years old and the small one is four years old. The owner is Mister Visak Chonrong Rang, and for the show they will see off the student at school.
โอ้เด็กหญิงปูเป้ขี่ช้างไปโรงเรียนสงสัยจะเรียนเก่งน่าดู และปิดท้ายด้วยสุดสวยของเราในวันนี้พังคำทองฉายาอาทังถังอาอายุ สามสิบเจ็ด ปี ผู้สนับสนุนชุดแม่ยุพาจากประเทศอังกฤษคุณแม่มณีรัศมีคุณแม่ทองสุขชุดสาวดอยฝากรักความสามารถเต้นตะโกงมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องติดตามชมติดตามทางช่อง YouTube พังคำทองเจ๊รถถัง
For the last one, พังคำทอง nickname ถังถัง thirty-seven years old. The supporter คุณแม่ยุพา from England คุณแม่รัศมีชุบพังคำทองเจรถถัง
ผ่านสายตาท่านผู้ชมไปแล้วทั้ง สามสิบเอ็ด หมายเลขนะคะสำหรับช้างผู้เข้าประกวดในปีนี้ค่ะคณะกรรมการที่ได้รับเกียรติในการตัดสินให้คะแนนนะคะท่านสามารถที่จะลงคะแนนให้กับน้องช้างผู้เข้าประกวดได้นะคะซึ่งอย่างที่เรียนให้ทราบว่าในปีนี้เกณฑ์การให้คะแนนเราแบ่งออกเป็นสี่ประเภทนะคะตามใจท่านเลยค่ะและสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะเก็บผลการคะแน มาประมวลผลแล้วก็ประกาศรายชื่อน้องช้างที่ได้รับรางวัลจากการประกวดในครั้งนี้ค่ะ
As we mentioned earlier, we open for everyone to vote for thirty-seven Gala Award comprising excellent dress, excellent ability, a public star.
หันหน้านะครับไปทางด้านอาจารย์ฝั่งทางด้านทิศตะวันตกด้วยนะครับ ทางโน้นก็มีคะแนนได้เหมือนกันนะครับเอานะครับต้อง
โชว์ให้พี่ๆทางนู้นดูบ้างนะคะ
ครับเอาโอเคป่าหันไปทางโน้นด้วยนะครับ
ต้องปรบมือต้องปรบมือนะคะ ในโอกาสนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะได้ร่วมรำวงกับช้างนะคะ
I would like to call upon everyone to join.
ที่ท่านจะได้รำวงกับช้าง เอฟ ซี ที่มีผู้ติดตามเป็นล้านเป็นแสนคนในช่อง YouTube เรียนเชิญทุกท่านเลย
แม่แม่พ่อพ่อที่อยู่ทางฝั่งอัฒจันทร์ตะวันตกลงมาร่วมสนุกรำวงกับน้องช้างได้เช่นเดียวกันนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นายพิจิตร พิมพันธ์และท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์นางนุชรินทร์บุญพันธ์ได้นำคณะนะคะเข้ามาร่วมรำวงนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบท่านธวัชชัยถาวรสุจริตกุลท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสุรินทร์พิจิตรรักษาท่านวันชัยตังนิ่งสุขท่านปลัดจังหวัดสุรินทร์ท่าน ศักรินทร์คุณเสมมารำด้วยนะคะเรียนเชิญเลยนะคะ
For that is very special day for everyone in
งามโชคง่วงนอน ครับ เขาง่วงนอนแล้วดูตาเขาเลย
Would like to welcome all Surin everyone to join us
แล้วทีนี้เขาก็ เข้าไปอยู่ใต้ ท้องพ่อเขาครับ
for Surin.
ต้องเป่านกหวีดนะคะ
ไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวแล้ว
เลยนะคะหมดรอบนะคะ
ไม่ไหวแล้วตาครับไม่ไหวแล้ว อ๋อไม่ไหวแล้วลูกชาย
กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ได้ร่วมรำวงสร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินในวันนี้นะคะแล้วก็เป็นภาพแห่งความประทับใจยิ่งหนึ่งปีมีแค่หนเดียวเท่านั้นนะคะซึ่งบรรยากาศแบบนี้
อ้อนพ่อมากเลยนะครับ มุดเข้าไปอยู่ใต้ท้องอ่ะ ง่วงนอนครับ งานช้าง ปีนี้นะครับ ซึ่งโอเล่ได้รับเกียรติ ให้เป็นช้างเผือกในงานนะครับตั้งแต่การ เดินขบวน เชิญช้างเผือกเข้าเมืองและก็กินโต๊ะจีนนะครับก็ขอบคุณ ทาง ทุกๆหน่วยงานนะครับทุกๆหน่วยงานเลย ที่ให้โอเล่ได้มางานช้างในครั้งนี้นะครับซึ่งเป็นปีแรกนะครับขอบคุณ ทุกๆภาคส่วนนะครับที่ ได้ให้เกียรติโอเล่ได้เป็นช้างเผือกในงานประจำปีงานช้างประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับผมขอบคุณมากๆครับผมและก็ขอบคุณแฟนคลับนะครับ แฟนคลับทุกทุกๆคนเลยนะครับที่ ให้การสนับสนุนครับและก็เมตตาครอบครัวของโอเล่นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณทางทีมงานจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะ
ลงลง